แจ้งกันไปก่อนหน้านี้ครับเรื่องที่เจมส์ ธีรดนย์หรือว่าเจมี่ เจมส์ครับดาราศิลปินหนุ่มร่างเล็กมากความสามารถของไทยลัดฟ้านะไปร่วมชมแฟชั่นโชว์แบรนด์ Dolce & Gabbana ที่ Milan Fashion Week ซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่างานนี้เนี่ยสมกับเป็นพระเอกแฟชั่นนิสต้าตัวจริงเสียงจริงครับเพราะว่าลุคของเจมี่ เจมส์นะครับก็คือต้องบอกเลยว่าหลากหลายและน่าติดตามเป็นอย่างมากครับและวันนี้ครับขอรวบรวมในบางส่วนมาฝากกันให้ดูนิดหนึ่งนะครับ สูทขาวแหวกอกพอดีตัวที่หนุ่มเจมส์เนี่ยสวมเข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์เมื่อสุดสัปดาห์ครับ ต่อด้วยลุคของเสื้อกางเกงพิมพ์ลายสีพ่นมัดรวมกับสีสันพร้อมกระเป๋าสีแดงนะฮะที่ไม่ใช่ทุกคนจะรอดนะแม้แต่ฝ่ายสายแฟชั่นก็ตามครับ ถัดจากนั้นครับเป็นสูทแหวกอกสีดำสวมเข้าร่วม private dinner ครับของแบรนด์หรูพร้อมกับกระทบไหล่แฟชั่นนิสต้าตัวแม่ระดับโลกอย่างคิมคาร์ดาเชียน ปิดท้ายด้วยลุคล่าสุดเสื้อยืดกางเกงยีนสุดชิลครับแต่ว่ามีกิมมิคที่เสื้อยืดพิมพ์ลายคิมคาร์ดาเชียนจากคอลเลกชันชาวคิมเนี่ยไปอีกเรียกว่าสมกับเป็นพระเอกสายแฟชั่นตัวจริงเสียงจริงเลยครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ